ทีนี้ ไอ้เรื่องทำบุญ ไอ้เรื่องทำบุญเนี่ยนะทำบุญของแสมแพมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ต้องพูดตรงๆ ต้องพูดตรงๆด้วยความใจกว้างของเขา คนเรานะครับคนเรามันใจกว้างมันใจกว้างนะแล้วก็ เราผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องพูดในความรู้สึกของผมนะ แต่ก่อนเนี่ย ผมกับแสมแพมเนี่ยไม่ได้ถูกกันเลยนะ ไม่ได้ถูกกันเลยอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆแล้วก็การทะเลาะกัน จนมาเป็นคดีที่ผมโดนฟ้องเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่มาจากเรื่องพวกนี้แหละจริงๆเนี่ย แสมแพมเนี่ยเป็นตัวหลักๆที่คอยค้ำจุนฝั่งทางนู้นอยู่นะเป็นกำลังหลักที่เขาเป็นคลื่นใต้น้ำ เขาเป็นคลื่นใต้น้ำที่ support ข้อมูลโน่นนั่นนี่ ว่าง่ายๆก็คือเป็นสายปั่นในเรื่องใต้น้ำนั่นแหละ ส่วนอียานนะครับส่วนอียานมันแค่มี YouTube แล้วก็มันพูด มันจะมีทักษะตรงนี้แต่คนที่น่ากลัวที่สุดนะผมจะบอกให้นะ คนที่น่ากลัวที่สุดคือแสมแพมนะ คนที่มีแต่ปากพูดน่ะ คนที่ไม่น่ากลัวเลยคืออียานอียานเนี่ยมันเหมือนเด็กน้อย มันเหมือนเด็ก นะครับแล้วเขาจะไม่รับผิดชอบอะไร แต่คนที่น่ากลัวคือแสมแพมนะจะบอกให้ คือเราอยู่ฝั่งนี้เราเป็น เขาเรียกอะไรเราไม่ถูกกันมานาน ผมจะบอกให้779สวัสดีครับผม โมบายสวัสดีครับผม คนที่น่ากลัวไม่ใช่ยาน ไม่ใช่ยานเลยครับ คนที่น่ากลัวคือแสมแพม ฝั่งทางนู้นน่ะมันจะมีไม่กี่คนหรอกมีไม่กี่คนที่เป็นตัวตึง คุณรู้ไหมว่าการที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดทุกวันทุกวันทุกวันถ้าไม่มีเพื่อนๆ ถ้าไม่มีเพื่อนๆหลังบ้านว่าเฮ้ยวันนี้มีข่าวอะไรมีข่าวอะไรเราจะตกข่าวทันที เราจะตกข่าวทันทีนะครับเราจะไปไม่ถูกถ้าวันหนึ่ง ผมไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกวันต่อไปเนี่ยผมมาไลฟ์สดผมจะเออเลยนะ ผมจะเฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวะ นั่นแหละผมถึงบอกว่าคลื่นใต้น้ำน่ะคลื่นใต้น้ำน่ะมันสำคัญมันน่ากลัว ผมจะบอกให้แล้ววันดีคืนดีเนี่ย วันดีคืนดี แสมแพมเขาทำบุญด้วยเขาซื้อของช่วยตายายเนี่ย เขาซื้อของช่วยตายายเนี่ย คุณลองคิดดูสิว่า คือมันเกิดอะไรขึ้นกับหลังบ้านเขา มันเกิดอะไรขึ้นกับฝั่งทางนู้น ผมเชื่อว่าภาพลักษณ์สิ่งที่คนที่ฝั่งทางนู้นเขาแสดงออกนั้น FC บางส่วนเขาคงไม่โอเค เขาคงรับไม่ได้กับพฤติกรรมนั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมชงกาแฟแป๊บนึง ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ แม่ทัพฝั่งทางนู้นนะครับไม่ว่าแม่ทัพทางด้านความคิด แม่ทัพทางด้านข้อมูล แม่ทัพทางด้านการเงินตอนนี้คือหายจ้อยนะ มันมีอะไรที่ทำให้เราคิด ได้เยอะแยะมากมายนะครับผมจะบอกให้บุญบารมีก็ไม่มี คุณเห็นไหมคุณเห็นแม่นางเอกไหม แม่นางเอก จะอะไรใดๆก็ตามครับ จะอะไร ใดๆก็ตามเขาเป็นคนที่ฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเสมอแม่นางเอกกกอกเนี่ย เขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเสมอ ไม่ได้เป็นคนโง่ดักดานนะ ไม่ได้เป็นคนโง่ดักดานเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เสมอ แล้ว FC ผู้ใหญ่ใจดีก็ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมเขาจะอะไรยังไงก็ตามครับผมจะบอกให้นะฝั่งทางนู้นเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าต้องใช้คำว่าสิ้นไร้ไม้ตอกที่จะต่อสู้กับเขา ที่จะต่อสู้กับเขา คนที่ด่าได้แม้กระทั่งชีวิตตัวเองนะครับ จริงๆแล้วอียานเนี่ยเวลามันด่าเนี่ย มันเหมือนไปมันด่าใส่กระจกแล้วมันก็สะท้อนเข้าหาตัวเองทุกอย่าง ยานเรียนจบปริญญา ผมก็ไม่เห็นนะแต่ว่าถ้ามึงคิดว่ามึงจบก็จบไป แต่ยานไม่สามารถที่จะประคับประคองใบปริญญาตัวเองให้ทำงานได้ตลอดรอดฝั่ง ยานไม่เคยมีบริษัทเป็นของตัวเองยานไม่เคยมีบริษัทเป็นของตัวเองชีวิตก็อยู่ในบ้านแฝดครึ่งนึงชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆถ้าจะพูดกันตรงๆชีวิตครอบครัว ของอียานเนี่ยครับ ที่พ่อแม่พ่อเป็นข้าราชการแล้วก็แม่ก็เลี้ยงผีเนี่ยนะ ชีวิตมันแย่ขนาดนั้น คุณลองคิดดูนะครับ แม่เนี่ย คือ ยายแดงเนี่ย คุณลองคิดดูนะว่าผัวเป็นข้าราชการครูนะ ข้าราชการทำงาน กินภาษีของประชาชน มันไม่พอกินใช่ไหมมันไม่พอกินใช่ไหมถึงจะต้องไปนับถือไปเลี้ยงผี คุณลองคิดนะเมียข้าราชการครูเนี่ยนะ ต้องไปเลี้ยงผีแสดงว่าฐานะชีวิตครอบครัวเขาเป็นยังไงล่ะ ผมว่ามันก็แย่ใช้ได้อยู่นะ จริงๆ คนที่ ต้องไปเลี้ยงผีอ่ะ แทนที่จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจะได้ขาย เลี้ยงหมูก็ได้ขายนะ แต่แม่อียานนี่เลี้ยงผีเลี้ยงผีเอาไว้ขายเหรอหรือเลี้ยงผีเอาไว้ ฆ่าฟาดฟันคนอื่นคุณสังเกตดูนะครับเวลามันโกรธจัดๆเวลามันโกรธจัดๆเวลามันเสียสติขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์ของอีกบุคคลหนึ่ง มันจะสาปแช่งมันจะสาปแช่ง มันจะสาปแช่ง คือนิสัยของคนเลี้ยงผีเลยแหละ นั่นแหละ มันยังอีกเนาะไกลก็ได้ ถ้าไม่ไล่มันไม่ไปนั่นนะ อย่างกูให้เวลามึงร้องแต่มันก็จะร้องอยู่นั่นแหละ ผมต้องไปไล่มัน นี่ขออนุญาตพูดแบบนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปถึงเรื่องหนึ่งที่ยันไม่รู้เดี๋ยวจะไล่ให้ฟัง คุณลองคิดดูสิ โอ้ยถ้าครอบครัวเนี่ยเห็นไหมครับ ครอบครัวของอียานเนี่ย พ่อเป็นข้าราชการแต่มันแปลกนะแม่ต้องเลี้ยงผีหาเลี้ยงชีพเหรอแม่ต้องเลี้ยงผี เพื่อเลี้ยงชีพตัวเองเหรอ คนเราเนี่ยครับมันมีอาชีพเป็นของตัวเอง แต่อีนี่คือ แม่อียานนี่คือมีอาชีพเลี้ยงผีขายเลยยังไง ชีวิตมันไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลย ผมเชื่อนะว่าอีนี่ มันไม่เคยทำมาหาแดกอะไรผมเห็นหลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับความโง่ของมันนะ ก่อนที่มันจะมาทำ YouTube นะครับ คุณรู้ไหมว่ากินข้าวกับอะไร ขนมปังจิ้มต้มมาม่านะคือมาม่านี่คือ ผมว่ามันเป็นอาหารที่ ผมขอโทษนะเป็นอาหารที่แบบแม่งกระจอกที่สุดแล้ว กินมาม่ากับขนมปังนะ แล้วพูดถึงเรื่องตดเรื่องขี้เรื่องตดเรื่องขี้คือ ไอ้เรื่องตดเรื่องขี้เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงใครนะผัวมันเอง ผัวมันนั่นแหละ มันพูดถึงเรื่องผัวมันนั่นแหละเรื่องตดเรื่องขี้นั่นนะเรื่องกินเขียมอยู่เขียมมันก็ชีวิตมันนั่นแหละ มันก็ชีวิตมัน แม่เลี้ยงผี ไปเรียนที่มช.ใช่ไหม ไม่มีเงินซื้อข้าวกินไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ต้องไปอาศัยนั่งไปนั่งเวลาเขามีประท้วง ไปนั่งอยู่กับเขาแล้วได้กินข้าว คุณลองคิดดูสิว่าสถานะชีวิตของเขาเป็นยังไงณตอนนั้น ไม่มีเงินซื้อกับข้าวกินชีวิตนี้ชีวิตอยู่ในระยะ 50-50 คือสมองส่วนหนึ่งก็เป็นคนดี สมองอีกส่วนหนึ่งก็เป็นคนเออหรือ บ้าส่วนหนึ่งดีส่วนหนึ่งไงสมองอีนี่นะ ไม่มีเงินที่จะไปดัดผม ไปสระผมไปไดผม ก็โกนหัวตัวเอง นี่ความคิดแผลงๆนะโกนหัวโกนหัวแล้วก็ใส่วิกเอา โกนหัวแล้วก็ใส่วิกเอา ไปคุยกับคนอื่นไม่ได้ ก็ทำตัวให้สังคมรังเกียจซะ ให้คนเขาล้อพอคนเขาล้อแล้วก็สร้างความโกรธเกลียดเครียดแค้น นั่นแหละครับ มันถึงเห็นชีวิตของคนเป็นผักปลาไง มันฝังอยู่ในใจนะ การด่าของอียานี่เห็นไหมโคตรเง่าสักหลาดโคตรเง่าสักหลาดจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาพูดออกมาไอ้โคตรเง่าสักหลาดจริงๆแล้วเนี่ยมันน้อยเนื้อต่ำใจในโคตรเง่าสักหลาดของมันนะ คุณเข้าใจไหมว่าเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกลึกๆที่อยู่ในใจคือมันโกรธเกลียดแค้นครอบครัวมัน ผมเชื่อว่าเขาคงโกรธเกลียดแค้นครอบครัว คงโกรธพ่อโกรธแม่ตัวเอง คงโกรธพี่ชายน้องชาย คือญาติพี่น้องมีอยู่กัน4คนอ่ะ คือมันคงโกรธเกลียดเลย ลองคิดดูนะว่า ครอบครัวเนี่ย ผมมองดูนะตามที่ไอ้สามชั้นไปเนี่ย ครอบครัวเขาก็มีอยู่มีกินนะ ก็พออยู่พอกินมีรถมีลาใช้ชีวิต แต่อียานเนี่ย คุณเห็นไหมว่ามันเหมือนมันติดคุกอยู่นะ